คิดถึงสมัยเด็กนะคะ เวลาไปห้างเดอะมอลล์อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตลาดนัดเพื่อนๆเคยมีไหม ที่เขาจะมีแผงมาวางขายข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ย ข้าวโพดคลุกเนยอ่ะ เฟิร์นอ่ะอยากกินมากเลยนะตอนเด็กๆ บางครั้งเฟิร์นขอพ่อให้ซื้อให้ พ่อก็ซื้อให้บ้าง ไม่ซื้อให้บ้าง แต่ส่วนใหญ่จะไม่ซื้อให้ แล้วเฟิร์นเป็นคนขี้เกรงใจไง ก็เลย เออ แบบเห็น เห็นเด็กคนอื่นเขาได้กิน โอ๊ย อยากกินจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่กล้าขอกลัว กลัวพ่อแม่ด่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า เอ่อ มันเป็นของหวานไง พ่อแม่ไม่ค่อยอยากให้กินของหวานเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เอ่อ ที่บ้านเนี่ยก็เป็นเบาหวานกัน ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้อยากกินนะคะ ไปเจอข้าวโพดที่ตลาดก็เลย เอ่อ เอาข้าวโพดมาทำข้าวโพดคลุกเนยซะเลยนะคะ ผสมนะคะก็มีข้าวโพดนะคะ มีเนย มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็นม สดนะคะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็เอาข้าวโพดที่ร้อนๆนะคะ ลงไปในชามตาไก่เลยค่ะ <laughs> ก็เอาภาชนะที่ทุกคนมีได้เลยนะคะ ข้าวโพดนะคะ ต้องร้อนๆนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ ใครเคยโดนข้าวโพดคลุกเนยลวกปากบ้างนะคะ เฟิร์นนี่กินลวกปากประจำนะคะ จากนั้นเราใส่เนยลงไปนะคะ เอ่อ ข้าวโพดของเฟิร์นเนี่ยมันค่อนข้างอุ่นนะคะ มันไม่ถึงขั้นร้อนแบบร้อนแบบลวกปากขนาดนั้น แต่ว่าเนยมันก็พยายามละลายนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ เนยละลายยากนิดนึงนะคะ แล้วเฟิร์นก็จะใส่นมสดนะคะ ลงไปทีละนิดก่อนนะคะ ลองชิมก่อนเนาะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไป ใครชอบหวานมากก็ใส่มาก ใครชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยนะคะ เฟิร์นใส่ประมาณนี้ก็พอนะคะ เดี๋ยว จะเป็นเบาหวานกันเนาะ แล้วก็เฟิร์นใส่เกลือลงไปนะคะ ตัดตัดหวานนิดนึง ตัดเลี่ยนนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันนัวยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ จนเนยละลายแบบนี้นะ เราต้องให้เนยละลายด้วยนะคะ แล้วก็ ต้องดูด้วยนะคะว่าน้ำตาลของเราเนี่ยละลายดีหรือยังนะคะ ถ้ายัง เอ่อ รู้สึกว่าเสียงของน้ำตาลนะคะ เอ่อ มันยังฟู่ฟู่ฟู่อยู่นะคะ มันก็แปลว่ายังไม่ละลายนะคะ เฟิร์นจะเติมนมลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันนัวยิ่งขึ้นนะคะ <laughs> เฟิร์นก็จะ คลุกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นข้าวโพดคลุกเนยของเฟิร์นนั่นเองนะคะ เฟิร์นก็ไปหาแก้วมานะคะ เฟิร์นไม่มีแก้วกระดาษหรือว่าอะไรนะคะ เฟิร์นใช้แก้วแบบนี้เลยค่ะ ใครมีแก้วกระดาษก็หาแก้วกระดาษมาใส่ได้นะคะ เฟิร์นก็มีเท่านี้แหละนะคะ แล้วก็จะมาโชว์กันค่ะว่าเอ่อข้าวโพดคลุกเนยของเฟิร์นเนี่ยน่าทานน่าทานไหมนะคะ ก็ทำหลายครั้งแล้วค่ะ แต่ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่อัดคลิปนะ มาชิมกันเลยค่ะ รสชาตินะคะ เฟิร์นก็จะชอบแบบว่าเค็มๆ หวานๆนิดนึงนะคะ แล้วก็นมเยอะๆนะคะ ชอบใส่นมเพราะว่าชอบความนัวนะคะ ใครอยากทำตามสามารถทำตามได้นะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์ให้เฟิร์นด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ